สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันที่สวนครูตั๊บนะครับค่ำคืนนี้ พาทุกท่านมาที่ ในส่วนของบ่อเพาะเลี้ยง ลูกกบนะครับ เพาะเลี้ยงกบ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงสดๆ กบร้องระงม ในสวนนะครับ เพราะว่าผมจะพาทุกท่านมา ดูบรรยากาศในการผสมพันธุ์กบ ในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ อัดอั้นมาหลายอาทิตย์นะครับ แม่พันธุ์ชุดนี้ วันนี้ก็เอาลงบ่อ เพื่อที่จะผสมพันธุ์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ ไว้เป็นแม่พันธุ์ปีหน้า นี่นะครับเป็น บ่อที่เรา ลงผสมพันธุ์นะครับ กำลังร้องระงม นี่คือบรรยากาศนะครับในการผสมพันธุ์กบนะครับ ให้ผู้ชมได้ดู ก็ แม่พันธุ์10ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ไปแล้วแล้วก็พ่อพันธุ์อีก20นะครับ เวลา3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู บรรยากาศสดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับ การใส่น้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณ5 เซนนะครับ5 เซน ให้พอแต่ อยู่ระหว่างช่วง คางกบนะครับ ไม่ต้องท่วมมากนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศสดๆนะครับค่ำคืนนี้ วันที่9นะครับ กรกฎาคม เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวไป หาคุณหมอก่อนนะครับ คุณหมอมาอัลตราซาวด์วัวนะครับ แล้วก็มาผสมเทียมด้วย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้สวนครูตั๊บนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ